สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลูกชิ้นปลาดอลลี่กันนะคะ ทำเอง ไว้กินง่ายๆเลยจ้า ก็จะมีเนื้อปลาดอลลี่นะคะหนึ่งกิโลจ้า แป้งข้าวโพดสี่ช้อนค่ะสี่ช้อนโต๊ะเนาะ ไข่ขาวหนึ่งฟองจ้า รสดีน้ำตาลแล้วก็ผงฟูอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือพริกไทยอย่างละหนึ่งช้อนชา น้ำแข็งหนึ่งถ้วยจ้า แค่นี้เองค่ะ ปลาดอลลี่นี่เป็นปลาแช่แข็งมานะคะ ยายก็ทิ้งไว้ให้เขาละลายนิดนึงค่ะ ก็ไม่ละลายสนิทเลยเนาะ ยังยังแข็งแข็งอยู่อีกนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวตอนปั่นเราก็จะใส่น้ำแข็งอยู่ดีค่ะ ยายก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อน แล้วก็นำไปปั่นจ้า ชิ้นเล็กๆแบบนี้ปั่นสะดวกค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยจ้า ละเอียดเนียนดีมากเลยค่ะ นำไปใส่โถปั่นเลยจ้า ก็จะปั่นไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจ้า ตอนนี้ยายก็จะทยอยใส่น้ำแข็งไปทีละหน่อยค่ะ ทยอยใส่เครื่องปรุงทุกอย่างไปเลยจ้า แป้งข้าวโพดนะคะ ผงฟูจ้า รสดี น้ำตาล เกลือ พริกไทยจ้า ตามด้วยไข่ขาวค่ะ ปาดขอบอ่างไปด้วยนะคะ ปั่นไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้เนื้อลูกชิ้นแบบนี้เลยจ้า ใส่ภาชนะแบบนี้ค่ะ ปิดฝาให้สนิทเลยจ้า แล้วก็นำไปแช่แข็ง สี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่แช่ไป สี่สิบ นาทีนะคะ ต่อไปเราจะนำมาต้มจ้า ยายจะทำแค่ก้อนเล็กๆค่ะ สะดวกต่อการกินเนาะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วหรี่ไฟให้นิ่งค่ะ หรี่ไฟให้น้ำนิ่งก่อนแล้วค่อย ปั้นแบบนี้เลยจ้า เอาช้อนตัดใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้กำลังน่ากินเลยค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ แล้วค่อยเร่งไฟขึ้นใหม่อีกรอบจ้า พอเอาลงหมดแล้วก็เร่งไฟเลยจ้า ให้น้ำเดือดเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกสิบห้านาทีจ้า ตอนนี้ยายเปลี่ยนหม้อค่ะ หม้อนั้นไม่สะใจเลยค่ะ เตรียมน้ำเย็นจัดใส่น้ำแข็งลงไปด้วยค่ะ พอลูกชิ้นสุกดีแล้วก็ตักมานอกในน้ำเย็นเลยจ้า แช่ในน้ำเย็นแบบนี้ห้านาทีค่ะ ลูกชิ้นปลาดอลลี่ของเราก็เสร็จแล้วจ้า เด้งนุ่มดีมากเลยค่ะ หน้าตาอาจจะไม่สวยเหมือนซื้อเขาเนาะ แต่ก็ กินได้แบบสบายใจไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เราก็จะมี ลูกชิ้นปลาไว้ทำแกงเขียวหวานไว้ใส่น้ำยาขนมจีนค่ะ โดยไม่ต้องง้อทางร้านเลยเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ